อันนั้นโทรกินที่นอนออนไลน์ครับ ผมอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวนะ แล้วก็จะมาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับปลาสลิด วัดไผ่โรงวัวนะ ปกติคนที่ดูคลิปนะคงเห็นที่ฮอสเซียนะถ่ายปลาสลิดบางบ่อ วันนี้ผมถ่ายปลาสลิดวัดไผ่โรงวัวให้ดูกันเดี๋ยวพาเที่ยวชมนะไปพร้อมๆกับอันแน่ทัวร์เลยนะ นี่ครับมีคนซื้อพอดีเลย เห็นไหมผมบอกเคล็ดนิดนึงนะครับปลาสลิดที่นี่เขาบอกว่าให้ซื้อเจ้าที่มีแมงวันเกาะนะ ถามว่าทำไมเพราะว่าบอกว่าบางคนนะกลัวเป็นปลาสลิดใส่สาร ประมาณว่าฉีดมาไม่ให้มันสดตลอดอะไรเงี้ยแมงวันจะไม่เกาะแต่ถ้าเกิดร้านไหนที่มีแมงวันเกาะเนี่ยแสดงว่าร้านนั้นเป็นปลาสลิดสดนะกินได้ ยาวนะยาวมากๆเลยไปถึงนู่นเลยประมาณสัก100-200 เมตรได้นะ ถ้าเราจะปลาสลิดยังมีปลาสร้อย ปลาสลิดตัวเล็ก นี่
ปลากระดี
ปลากระดีนะอ๋อนี่น่าจะเป็นปลากระดี อ๋อปลากระดีเป็นแผงนี้ อันนี้คือปลาสลิด
สลิด
ปลาสลิดวัดไผ่โรงวัว
ปลาดุกปลาช่อน
อันนี้ ปลาดุกปลาช่อนตากแห้งแล้ว นะผมขอเดินดูกันนะครับ พี่นี่ เห็นไหมจะให้ดูดีคือบางร้านจะมีแมงวันกับไม่มีแมงวันขอให้สังเกตดูตรงนี้เลย
รสชาติเดียวกัน อันนี้เนื้อมันจะแห้งกว่า
ค่อยๆเดินดูครับปลาดุก140 บาท เห็นไหมไม่มีแมงวันเกาะนี้ต้องสังเกตดูให้ดีเลย ปลาช่อน200
จะลืมนะ
อันนี้เป็นของฝากที่อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สวยนะ เขาเรียงสวยมากๆเลย
เอาไหมจ๊ะชิมได้นะคะ
อ๋อขอเดินดูก่อนนะครับพี่อันนี้พี่ปลาอะไรครับ
จ้า ได้
นี่ปลาดุกหรือปลาช่อนอย่างนี้
ปลาดุกค่ะ
อ๋อปลาดุกเนี่ยเขาวางแผงขายอย่างนี้เลย
ปลาดุกค่ะมีให้ชิมด้วยค่ะชิมได้เลย
อ๋อ ขอชิมนะแต่ว่ายังไม่ขอซื้อ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรชิมก่อนได้เลย
<laughs> นี่ปลาอะไรครับ ปลาดุกเอาผมจะชิมปลาดุกนะปลาดุกของวัดไผ่โรงวัวปลาแห้ง อร่อย อร่อยดีนะใช้ได้เลย เขาจะมีป้ายบอกโลเท่าไหร่โลเท่าไหร่เลย
140 โลนึงอะ
ครับ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะครับพี่ ชิมแล้วไม่ซื้อด้วยผม <laughs> อันนี้จะเป็นปลาสลิดตัวใหญ่นะโลละ250จะมีไซส์บอกเลยอย่างนี้เป็น140 ปลาอร่อยครับ มันแห้งๆ ไม่เค็มมากกำลังดี น่าจะตากประมาณแดดเดียว แต่ว่า แมงวันไม่ตอมนี่ต้องดูนิดนึงครับ ผมแนะนำว่าต้องดูร้านที่แมงวันตอมนะ แล้วก็เดินค่อยๆดู นี่ขายเป็นกองนะ ปกติก็จะขายเป็นโลเป็นขีดนี่ขายเป็นกอง เห็นไหม กองละ160ก็จะมีปลาเลือกหลายอย่างเลย เนี่ยผมพยายามเดินดูให้ทั่วๆนะครับ เวลาห่อจะห่อใส่ถุงกระดาษอย่างนี้เอง กันกลิ่นออก ร้านนี้จะออกมาแปลกร้านอื่นตรงที่ว่าน่าจะทอดหรือน่าจะย่างแล้ว น่าจะลมควันแบ่งขายเป็นถุงเลยร้านนี้ อ่ะอันนี้จะเป็นปลาแปรรูปแล้วนะครับหมักต้มปลาร้าหอย นะครับ เดินดูไปเรื่อยๆนะ ก็ยังอยู่อีกยาว กุ้งเสียบสมุนไพรปลาร้าหยอง ปลาร้าทอดอันนี้ปลาร้าจะทั้งนั้นเลยปลาร้าบอง ปลาร้าดิบเจ้าบองปลาร้าผัดเยอะเหมือนกัน
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
อ่ะยังอยู่อีกยาวครับ ผมเดินไปเรื่อยๆนะ นัวแน่ทัวร์พาชม ของฝากวัดไผ่โรงวัวนะ ตรงนี้เขาวัดเด็ดสุดแล้วเวลากลับบ้านนะ จริงๆจะมีของขายตรงนี้เยอะนะสุดถนนเราจะเป็นพวกของทั่วๆไป แต่ว่าผมอยากให้ดูพวกของที่ขึ้นชื่อที่นี่ก่อน แม่พยาว
ปลาไข่ นี่แหละปลาตัวเมีย เอาถุงละโลนะ
ก็ยาวครับยังอยู่เยอะนะ เดินเลือกได้หลายร้านดูเพลินเลยอะเวลามาเที่ยวที่นี่ นอกจากจะได้เข้าไปไหว้พระอิ่มบุญแล้วยังได้ดูได้ชิมของฝากด้วยนะ นี่ครับปลาเล็กปลาน้อยปลากระดี ปลาหมอไทยก็มี ปลาช่อนปลาดุก ร้านนี้ปลาเยอะนะ นี่ครับปลาจะแปรรูปเต็มหมดเลย
เราเลือกตัวแบนๆ
นี่ครับกองละ100คือมีแยกเป็นกองนะกองหนึ่งนี่น่าจะอยู่ประมาณเหยียบโลได้มั้ย ก็คืออยู่ที่ว่าจะเอาปลาใหญ่ไปกินหรือปลาเล็กไปกินเขาแบ่งขายเป็นกองเลยแต่ว่า ให้ดูแมงวันไม่ตอมนี่ต้องดูให้ดีครับผมแนะนำนิดนึงคนแถวนี้บอกมา เรื่อง ยังอยู่ยาวครับคน มาทำบุญก็แวะมาดูของฝากที่นี่เต็มเลย ผมพยายามเดินให้ดูช้าๆนะคนที่เห็นก็จะเห็นเป็นปลาเหมือนกันเลยแต่มีหลายร้านให้เลือกก็ลองดู
ใหญ่ๆดูก่อนได้
วิธีการคุยต่อเจรจาแม่ค้ากับลูกค้า
ก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไร ลงไรตัวเลือกได้ เดี๋ยวช่างให้ดูไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ ใช่150
โล
ไซส์ใหญ่นะนี่ไซส์ใหญ่ปลาใหญ่เนี่ยโลปริมาณ เนี่ย แต่เลือกได้ อร่อยไม่เค็มมากจ้ะดมได้ทุกตัวไหม
ร้านนี้จะมีไข่ด้วยพิเศษกว่าร้านอื่น <laughs> มีไข่ปลาสลิดแยกขายขอดูหน่อยนะครับ ร้านนี้มีไข่ด้วยนะ
โอ้เนื้อก็มีจะหมดแล้ว
อ๋อนะ ร้านอื่นไม่ค่อยมีไข่ร้านนี้แยกขายไข่เลยไหมเต็มเลย อ๋อ โอเคครับเยี่ยมเลยร้านนี้น่าจะเป็นร้านสุดท้ายตรงที่เป็นทางแยก ที่จะไปโบสถ์ ตรงนี้นอกเหนือก็จะเป็นพวกร้านขายของอื่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านพวกน้ำพริกพวกปลาอีกนิดหน่อย ทิ้งที่นอนออนไลน์อันแน่ทัวร์นะเดี๋ยวผมถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสำหรับคนที่จะมาเที่ยววัดไผ่โรงวัวก็ติดตามได้ครับมาดูของฝากที่นี่กันนะบรรยากาศดีดี <laughs> ติดคำว่าดีดีครับเมื่อกี้กินข้าวมาก็ดีดีไปแล้ว เดี๋ยวผมไปดูของฝากแล้วก็เดินเที่ยวอีกนิดหน่อยครับ ตรงนี้มีอีกหน่อยหนึ่งนี่ตรงนี้ก็มีเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวคนอื่นไม่รู้ จะไม่มาทางนี้ ต้องบอกให้หมดครับนี่ก็เป็นของฝากพวกปลาสลิดแห้งปลา ตากแห้งเยอะแยะมากมายเลยไปละ เดี๋ยวเดินถ่ายรูปนิดนึงนะครับแล้วเจอกัน